ครับผม ท่านที่เกิดวันพฤหัส ปีมะแมเดือนกรกฎาคม64 ปีนี้นะครับ ชะตาชีวิตของท่านเป็นคนสบาย ไม่ทำงานตากแดด อยู่แต่ในร่มชอบอยู่ในร่ม ไม่ชอบตากแดดเป็นคนสบาย เรียกพูดง่ายๆว่า กินดีอยู่ดี อาจจะเงินทองอาจจะไม่มากมายพอ ก็อย่างน้อยดีกว่าคนอื่นที่เขาลำบากต้องดิ้นรนทุกอย่าง คุณก็อาจจะหาเงินได้ไม่มากมาย นะครับแต่กินดีอยู่ดี นะครับผมเป็นคนสบาย นะครับ ปีนี้ เกี่ยวกับสถานที่บ้าน กับสถานที่และบ้านช่องบ้านเรือน นะครับผมดวงคุณตกกับสถานที่และบ้าน ก็ ถือว่า ถ้าไม่มีงานทำปีนี้อยู่บ้านแงกเลย นะครับผมอยู่บ้าน ยาว <laughs> ตลอดเลยปีหนึ่งแหละครับผม แต่ถ้ามีงานทำ ถ้าถูกปลดงานก็กลับบ้าน นะครับผมพูดได้ง่ายว่า เลขตัวเนี้ยต้องให้อยู่บ้าน หางานก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อยู่กับบ้าน ต้องทำงานอยู่กับบ้าน นะครับผม ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้อยู่ที่บ้านทำอะไรไม่ได้หรอก ถ้านอกจากว่าบ้านคุณค้าขายได้คุณขายของที่บ้านนั่นแหละโอเคได้เลย ค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใจไม่รักก็อยู่กับบ้านเฉยๆ นะครับผมมันจะอยู่อย่างนี้เลย ถ้าคุณอยู่บ้านไม่ได้ดวงคุณไม่ได้อยู่บ้าน คุณจะอยู่บ้านไม่ติด บอกตรงนะอยู่บ้านไม่ติดให้ไปทำงานก็ไม่ได้ จะวุ่นวายคุณจะทุกข์ใจมากกว่านี้ และเป็นคนขี้น้อยใจด้วย เป็นคนขี้น้อยใจ ยึดติด ไม่ว่าคำพูดหรือตัวบุคคลคุณเป็นคนประเภทนั้น และเป็นคนขี้น้อยใจคิดฆ่าตัวตายประชดชีวิต เพราะคนอื่นนะ ทำให้คุณประชดชีวิต ไม่ได้เพราะ สิ่งใดหรอกคุณคิดเองและประชดชีวิตว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีในสิ่งที่คุณเป็นหรือคุณช่วยเหลือเขาแล้วเขาไม่ช่วยเหลือคุณ นะครับผม สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณ อาจคิดฆ่าตัวตาย นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญเลย คนสบายอยู่แล้วไม่ควรทำอย่างนี้หรอก นะครับผมก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ เป็นคนมีความสุขอยู่แล้วอย่าคิด ฆ่าหรือคิดทำร้ายตัวเองนะครับ ไม่ได้ดั่งใจก็จะทำ คนไม่รักหรือว่าคน ไม่ตามใจคุณคุณก็จะทำเหมือนประชดอย่าทำชาติหน้าไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แน่นอนนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับผม